สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีประเด็นดราม่าในวงการฟุตบอลเกาหลีที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมามาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับความคิดเห็นสุดเดือดของเหล่าแฟนฟุตบอลชาวเกาหลีใต้หลังจากที่เมื่อวานนี้ได้มีผู้เล่นชาวเกาหลีของทีม Ulsan ได้มีการโพสต์ข้อความพูดคุยกันในเชิงขำขันบน ไอ จี ส่วนตัวโดยได้มีการอ้างอิงมาถึงนักเตะไทยของเราอย่างศศลักษณ์ในเชิงที่ส่อเจตนาไปทางเหยียดสีผิวแล้วก็เชื้อชาติจากการที่สองผู้เล่นของพวกเขาอย่างพักยองวูแล้วก็อีคิวจองได้มีการเรียกเพื่อนร่วมทีมของพวกเขาอย่างอีมายองแจว่าเป็นศศลักษณ์และก็เป็นนักเตะจากโควต้าอาเซียนจากการที่เขานั้นมีผิวที่คล้ำพร้อมทั้งยังมีการพูดแซะถึงนักเตะไทยของเราไปอีกประปรายด้วย ซึ่งจากบทสนทนาตรงนี้ก็ได้ทำให้พวกเขาได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักจากชาวเกาหลีถึงความไม่เหมาะสมเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในรายของพักยองวูที่เป็นคนที่ได้มีการระบุชื่อของศศลักษณ์ไหประโคนขึ้นมา โดยที่พวกเขาได้มีคอมเมนต์ถึงเรื่องนี้กันไว้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขากันดูครับ โดยชาวเกาหลีคนแรกนี่ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยความผิดหวังว่า นี่มันเป็นสิ่งที่มันน่าขายหน้า ส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีม Ulsan ก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องต่อการกระทำแบบนี้ของพวกเขาว่า อย่าทำให้แฟนบอล Ulsan ฮุนไดต้องอับอายกันเลยส่วนคนต่อมาที่เป็นแฟนบอลในทีมในลีกรองของเกาหลีใต้ที่มีผู้เล่นชาวอินโดนีเซียอยู่ในทีมก็ได้มาแสดงความรู้สึกผิดหวังเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า เราเองก็มีผู้เล่นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างอัสนาวีอยู่ในทีมของเราเช่นกัน และฉันก็ได้รู้สึกแย่เกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก ในขณะที่คนต่อมาที่เป็นแฟนบอลของทีมชนบุกนี่ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ทุกคนที่ชนบุกเนี่ยให้เกียรติกับศศลักษณ์กันอย่างมากแม้ว่าเขาจะอยู่กับเราเพียงไม่ยาวนาน แต่นี่มันเป็นการกระทำของพวกขี้แพ้ที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับเขาเลยแต่กลับมาล้อเล่นกับเชื้อชาติของเขาในที่สาธารณะ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มองถึงการกระทำแบบนี้ของผู้เล่น Ulsan ต่อไปอีกด้วยว่านี่มันเป็นทั้งการเหยียดเชื้อชาติและการเหยียดผิวแต่ที่มันน่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็คือ เขาได้ใช้นักเตะที่เคยเล่นในลีกเดียวกันมาเป็นเรื่องตลก ส่วนชาวเกาหลีคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยความข้องใจว่า ผมสงสัยแค่เพียงว่าทำไมพวกเขาถึงต้องไปกล่าวถึงศศลักษณ์กันด้วย เมื่อเขาไม่ได้ลงเล่นในเกาหลีใต้แล้วในตอนนี้ ทำไมอยู่ดีๆก็ไปกล่าวถึง ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองเกี่ยวกับเหตุผลในเรื่องนี้ว่า บางทีมันอาจที่จะเป็นเพราะว่าศศลักษณ์นั้นเป็นอดีตผู้เล่นของทีมชนบุกที่คล้ายๆกันกับคนต่อมาที่ก็มองถึงเหตุผลในเรื่องนี้ด้วยว่ามันเป็นเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นจากอาเซียนของทีมคู่อริซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมกึ่งประชดประชันเล็กๆว่า ผู้เล่น Ulsan เนี่ยเสพติดกับชนบุกอีกแล้ว ฉันหวังจริงๆเลยนะว่า พวกเขาจะไม่ได้มีความตั้งใจในการเหยียดเชื้อชาติ ผู้เล่นที่มากประสบการณ์แบบนั้นน่าที่จะรู้ว่าอะไรมันเป็นอะไรเยอะกว่านี้มาก ปล่อยสัสลักษณ์ไว้ตามลำพังซะเถอะ ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกต่อเหตุการณ์นี้ว่า ผมรู้สึกช็อกในเรื่องนี้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ทำไมพวกเขาถึงได้กล่าวอ้างไปถึงอดีตผู้เล่นของทีมชนบุกเพื่อเอามาล้อเล่นที่เขามีสีผิวที่เข้มด้วย นี่มันเป็นสิ่งที่บ้ามาก ขอบคุณสื่อมวลชนที่ได้เก็บเอาเรื่องนี้ขึ้นมานำเสนอ แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนบอลคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้ในมุมมองที่ต่างออกไปว่า โอ้ พวกเขาแค่พูดตลกเรื่องสีผิวกับผู้เล่นชาวเกาหลีและกล่าวว่าเป็นผู้เล่นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันคิดว่าเขาพูดแบบนั้นเพราะว่าผู้เล่นอาเซียนที่แท้จริงนั้นเก่ง ทำไมมันถึงได้เป็นการเหยียดกันด้วยล่ะ ซึ่งคนต่อมาจึงได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมต่อไปว่า พวกเขาได้พูดตลกถึงอีมายองแจในเรื่องสีผิว แต่ว่ากลับกล่าวถึงชื่อของผู้เล่นชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่เคยลงเล่นให้กับทีมชนบุกในอดีต ในข้อเท็จจริงมันจึงเป็นการเหยียด ส่วนคนต่อมานี่ก็มีความรู้สึกต่อการกระทำของผู้เล่น Ulsan เหล่านี้ว่า นี่มันบ้ามาก เพราะว่าหนึ่งในพวกเขานั้นเป็นผู้เล่นที่ถูกเรียกติดทีมชาติในเดือนนี้ด้วย เขาเป็นบางคนที่จะต้องเป็นตัวแทนของทีมชาติ สมาคมฟุตบอลของเกาหลีใต้จึงควรจะคิดทบทวนใหม่อีกครั้ง ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เรียกร้องต่อไปว่า จงตัดเขาออกไปจากทีมชาติเกาหลีใต้ซะเถอะ ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า มันจำเป็นต้องตัดเขาออกไปจากทีมชาติอย่างไม่มีเงื่อนไข และต้องมีบทลงโทษด้วย ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ด้วยว่า ทั้งทีมชาติและสโมสรควรที่จะมีการลงโทษทางวินัย ลีกเราก็มีตัวต่างชาติที่มันไม่มากจากกฎที่มันแปลกประหลาดอยู่แล้ว แต่เมื่อพวกเขารู้ว่านี่คือลีกที่มีการเลือกปฏิบัติ ใครกันที่อยากจะมาเล่นอีก ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ด้วยที่ผู้เล่นอย่างพักยองวูนั้นถูกเรียกติดทีมชาติเกาหลีใต้ เขาจึงจะต้องโดนสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้อย่างแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าเขาจะได้เล่นให้กับทีมชาติ หรือว่าจะถูกส่งตัวกลับไปที่ Ulsan ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาจึงได้มาแสดงมุมมองเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ต่อไปว่า ฟีฟ่านั้นมีแคมเปญที่ต่อต้านการเหยียดเชื้อชาติ มันจึงดูเหมือนว่าเขาอาจจะไม่ได้รับการอนุญาตให้เล่นให้กับทีมชาติเกาหลีใต้ในครั้งนี้ ส่วนคนต่อมานี้ได้มาคอมเมนต์ไปถึงเฮดโค้ชของทางทีม Ulsan ฮุนไดว่า ผมเนี่ยอยากที่จะเห็น reaction ของโค้ชฮองเมียงโบที่มีต่อพฤติกรรมแบบนี้จริงๆ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มีความคิดเห็นต่อไปว่า จากบุคลิกของฮองเมียงโบเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะต้องโกรธ เขาจะไม่แค่ข้ามผ่านเรื่องนี้ไปอย่างแน่นอน ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงประเด็นนี้ด้วยความกังวลใจว่า บี บี ซี เนี่ยได้มีการรายงานข่าวของเรื่องนี้ไปแล้ว มันถือเป็นความน่าอับอายขายหน้าของประเทศเกาหลีใต้ เราควรจะต้องทำอะไรหลังจากนี้เพื่อที่จะทำให้มันจะไม่เกิดขึ้นมาอีกครั้ง พักยองวูก็ควรจะต้องถูกขอให้ออกไปจากทีมชาติ ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมถึงเรื่องนี้ต่อไปด้วยว่า ผมคิดว่าเขาควรจะต้องถูกไล่ออกจากทีมชาติไปแบบถาวรเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนบอลชาวเกาหลีใต้ที่ได้ออกมาวิพากษ์วิจารณ์แข้ง Ulsan เหล่านี้ด้วยความไม่พอใจว่า ถ้าพวกเขาไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นสิ่งที่น่าอับอายเมื่อกล่าวลงไปบนอินสตาแกรมพวกเขาก็ควรที่จะเลิกเป็นนักฟุตบอลกันซะเถอะ ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมต่อไปด้วยว่า ถ้าพวกเขาสามารถเป็นกันแบบนั้นในอินสตาแกรมได้ปกติของพวกเขามันก็คงจะเป็นกันแบบนั้นแหละ จึงได้โปรดเลิกเล่นฟุตบอลกันไปซะเถอะ เพราะการมีอยู่ของพวกคุณนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าอับอาย ครับทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากหลายๆคอมเมนต์ของแฟนฟุตบอลชาวเกาหลีใต้ที่มีต่อประเด็นนี้ที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากแฟนบอลชาวเกาหลีที่รู้สึกเดือดดาลกันแล้วก็ยังมีแฟนบอลชาวอาเซียนอีกจำนวนไม่น้อยเลยเช่นกันที่พวกเขารู้สึกไม่พอใจกับการกระทำของนักเตะของทีม Ulsan ฮุนไดเหล่านี้และได้มีการขึ้นรถทัวร์ไปบุกโซเชียลมีเดียของทางสโมสร ซึ่งเราก็ต้องรอติดตามดูกันครับว่าหลังจากนี้เนี่ยทางสโมสร Ulsan ฮุนไดจะมี action เกี่ยวกับเรื่องนี้ออกมาอย่างไรกันบ้างหรือไม่ แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองคงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลและก็เรียบเรียงณตรงจุดใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ